ครับวันนี้ก็ ดีใจนะครับที่เรามีละครเรื่องใหม่ เรื่องใหม่นี้เนี่ย ทุกคนจะถามว่าอ๋อมันเป็นเรื่องใหม่ที่เคยทำมาแล้วใช่ไหมนะครับจะบอกว่าทุกๆครั้งที่เราทำใหม่เนี่ย เราตีความใหม่เราทำให้ละครเป็นละครสำหรับปัจจุบันนะครับไม่ได้เป็นละครที่เป็นพีเรียดแล้วก็พีเรียดไปเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นจะเห็นว่านักแสดงไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ก็ดีหรือรุ่นเล็กรุ่นใหม่ก็ดีเนี่ย เขาจะมีการตีความในแบบที่คนปัจจุบันเป็นนะครับแล้วก็ เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม stylized ของโปรเจกต์ก็ดูให้มันมีแฟชั่นขึ้นมานะครับดังนั้นมันก็จะไม่เหมือนกับเวอร์ชันเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นละครปัจจุบันให้คนปัจจุบันดูนะครับก็
อืม
ขอบคุณทุกๆคนครับโดยพี่ใหม่
ครับ ได้ครับ
ว่าเลย
ครับ
การกำกับในเรื่องนี้ของเรา มันจะแบบแตกต่างมันจะมีความอะไรจากเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันก่อน
ต้องให้แตกต่างแน่นอนเพราะว่าอันดับแรกคือเรารีเมคมาเหมือนอย่างที่พี่ป้อนว่าเมื่อกี้ว่าเราต้องตีความใหม่ นักแสดงต้องตีความมุมมองใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนดูจะได้เห็นเนี่ยมันคือเวอร์ชั่นใหม่ของใหม่แน่นอนครับ เป็นงานที่ท้าทายสำหรับผมอีกเรื่องหนึ่งครับ
แต่ว่าก็ยังมีความแบบว่า ความละมุนมีความแบบกลิ่นอายอะไรยังมีความเป็นฟ้าเพียงดิน
แน่นอนก็คือแกนหลักของเรื่องเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเพิ่มความโรแมนติกเข้าไปอืมครับ
ตัวนักแสดงเองเหรอคะพี่ป้อนทำไมถึงเป็นน้องฟิล์มแล้วก็น้องปรางที่ได้มาร่วมงานกับ
ครับ คือจะบอกว่าเวลาทำละครรักอ่ะ มันมีหลายแง่มุมนะครับหลายแง่มุมแปลว่าบางเรื่องเป็นตบจูบบางเรื่องเป็นโรแมนติกบางเรื่องเป็นแอคชั่นบางเรื่องเป็นดราม่าแต่เรื่องนี้เป็นโรแมนติก ที่เป็นพีเรียด
อืม
สิ่งที่มันยากที่สุดคือเราจะตีความยังไงให้ความรักคู่นี้เป็นความรักของคนปัจจุบัน
อืม
เทียบเคียงได้ถ้าเกิดว่าคนเทียบเคียงไม่ได้มันจะกลายเป็นละครโบราณซึ่งสมัยนี้ผมว่าคนดูน้อยลงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าพระเอกเป็นแบบไหนพระเอกก็ ความใจร้อนใจร้ายหน่อยๆอันนั้นยังคงอยู่แต่ว่าต้องมีเหตุผลนะครับทุกวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ทำกับพี่ใหม่แล้วก็ บทก็คือว่าทำยังไงให้ logic หรือตรรกะของตัวละครในเรื่องมีเหตุผลนะครับตัวละครต้องไม่โง่นั่นคือข้อที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองคือนางเอกสมัยเนี้ยผมคิดว่า ถ้าเราเอา typical นางเอกแบบปกติธรรมดาแตะปุ๊บน้ำตาซึมปั๊บเนี่ยผมว่ามันจะไม่ work กับสมัยนี้นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่มีปรางปุ๊บเนี่ย เซ็กซี่ด้วยเปรี้ยวด้วยแล้วก็มีความเป็นนางเอกด้วยผมคิดว่าเขาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่เหมาะกับโปรเจกต์นี้ก็เลยลงตัวกันที่โปรเจกต์นี้ครับ
ครับ
นักแส
มานักแสดงพี่ฟิล์มมา
ครับผม
พี่ฟิล์มเข้ามาพี่ปางเข้ามา
เป็นไงคะเพราะว่าพระเอกของเราเวอร์ชันนั้นก็อยู่ข้างๆหน้าพระเอกเราเลย
สวัสดีครับคุณเทวราช
รู้สึกยังไงคะที่ได้มาสวมบทพระเอกในเรื่องนี้
<laughs> ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าดีใจมากกว่าดีใจที่ได้มาถ่ายละครเรื่องนี้ซึ่งเป็นละครรีเมคซึ่งเราเคยได้ยินว่าเป็นละครที่คนชอบชื่นชอบมากในสมัยก่อน มันดีใจตรงที่เราได้มาเล่นกับพี่ตันซึ่งเคยเป็นเทวราชในเวอร์ชั่นที่แล้วมาแล้วก็ มันดีใจตรงเราได้ทำงานที่มันท้าทายมากขึ้นที่เราจะทำละครฟ้าเพียงดินแล้วเป็นเทวราชยังไงให้มันแตกต่างจากเวอร์ชันที่พี่ตันเล่นซึ่งพี่ตันเล่นกับเราแล้วคนดูสมัยนี้จะชื่นชอบด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นกับพี่ปรางด้วยครับ
อย่างน้องปรางนะคะ มาร่วมงานกับทางช่องวันแล้วก็ได้มาเล่นเรื่องนี้เป็นไงคะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะดีใจมากต้องขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วเหมือนแบบ เป็นการเริ่มปีใหม่ด้วยกับสิ่งใหม่ๆบ้านหลังใหม่ได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆซึ่งปรางว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบค่ะตั้งใจกันเต็มที่มากๆค่ะ
ขออนุญาตค่ะที่ ด้านฝั่ง นักแสดงรุ่นใหญ่
เราขยับไปฝั่งโน้นไหมฮะแล้วเราให้นักแสดง
พี่กัปตันมาพี่กัปตัน รู้รุ่นใหญ่เขาบอกว่ารุ่นใหญ่ไม่ใช่แก่ไม่ใช่แก่ไม่มีใครบอกว่าแก่
เรามูฟก่อน
พี่มา
นี่มีผู้ใหญ่กับพี่ไง
เอามาตามกันมาหน้าพี่
เอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มานี่ผู้ใหญ่
ด้วย มาเป็นเพื่อนพี่เขาหน่อยเขาเหงา
ผู้ใหญ่เอ้ยมานี่แล้ว
ฝั่งนักแสดงรุ่นพี่นะคะเป็นไงคะเรื่องนี้เป็นพ่อ
ครับ ครับ ก็ ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ฟ้าเพียงดินได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนเนี่ย นักแสดงสุดยอดฝีมืออยู่แล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกครับสนุกมากแล้วก็ผมเชื่อว่าเวอร์ชันนี้จะสนุกยิ่งขึ้นไปอีกจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าผู้กำกับเราก็ชื่อใหม่นะครับพี่ใหม่นี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็
มุกอย่างนี้ก็มี
รับรองว่าสนุกแน่นอน ครับ
มีคำแนะนำอะไรให้น้องฟิล์มบ้างไหมคะ
โอ้โห ฟิล์มนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าผมเคยทำงานกับเขามาแล้วนะครับตอนนี้ห่วงเขาอย่างเดียวครับคือห่วงเรื่องบั้นท้ายเขาตอนไปฝึกขี่ม้าเพราะว่าพระเอกเรื่องนี้จะต้องขี่ม้านะครับตอนนี้เขาไปฝึกขี่ม้า
อาจจะใช้เยอะ
นะครับ มันหมายถึงว่า
ซ้อมเยอะ
ต้นชายก้นจะแตกมาแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนเห็นนักแสดงก็คือไม่ต้องห่วงเลยก็ผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ได้พี่ใหม่ด้วยมาเป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
อย่างพี่นัทเทศ
ครับ
เป็นคนดีไหมคะ
ก็ จาก
คนดีไหมลองดูดิ
ครับ ดูหน้าผมคิดว่าผมเป็นคนดีไหมครับ ก็จริงๆอย่างที่ พี่ป้อนพูดนะครับแล้วก็พี่ใหม่พูดเนี่ยก็คือเรื่องนี้เราตีความกันใหม่เลย มันจะเป็นตัวละครพีเรียดก็จริงแต่ว่านักแสดงเนี่ยตีความในแบบของคนปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันจะต้องมีมิติแล้วก็คนสามารถสื่อได้คงไม่มีแบบว่านางเอกแบบว่าน่าสงสารพระเอกไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วยุคนี้มันคือ คนดูน่าจะสามารถ relate กับตัวละครได้ถึงแม้มันจะเป็นยุคพีเรียดแล้วก็อยากให้ดูการแสดงของ การแสดงสมัยใหม่ของพวกเราแล้วกันเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจจริงๆแล้วเราก็ถูกบีบกันมาหนักมากว่าเรื่องนี้เราห้ามเล่นซ้ำแบบเดิมแล้วก็ต้องนำเสนออะไรใหม่ๆให้คนดูเพราะฉะนั้นคือนอกเหนือจากเรื่องของ costume เรื่องของ setting ที่สวยงามแล้วเนี่ยจะได้ดูการแสดงที่ผมเชื่อว่าน่าจะสนุกแน่นอนครับดูจาก casting ของแต่ละคนนะครับก็น่าจะการันตีอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไงฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย
สาวๆฝั่งสาวๆอย่างพี่น้ำผึ้ง
ครับ
พี่สุนีน้องลูกว่าหน่อย
สาวๆเลยครับ
มาเราสลับที่กัน
ไปพึ่งนะ
ค่ะ เป็นไงเป็นสาวๆของเราพี่น้ำผึ้งกับเรื่องนี้ค่ะ
กับเรื่องนี้นะคะก็ หนึ่งคือ ดีใจที่พี่ป้อนกับพี่บอยเห็นความ ละเอียดอ่อนของการแสดงของน้ำผึ้ง แล้วที่เลือกบท พี่ใหม่ด้วย ก็คือที่เลือกบทนี้เพราะว่า character เนี่ยเราเดาไม่ได้ มันเหมือนชีวิตจริงมากๆเลยค่ะที่เราไม่สามารถจะเดาอนาคตได้เลยว่านักแสดงต้องเจอกับอะไรบ้าง ติดต่อเราว่าเป็น comedy แต่ดราม่าสุดๆอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์ของช่องวันนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่านักแสดงเองก็ลุ้นไปด้วยนะลุ้นพอๆกับคุณผู้ชมอะค่ะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะก็ได้ร่วมงานกับช่องวัน
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ป้อนแล้วก็พี่บอยตั้งแต่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ก็คือได้พัฒนา ฝีมือการแสดงเยอะขึ้นมากแล้วก็ดีใจมากๆที่ร่วมงานกับพี่ใหม่เคยร่วมงานกับพี่ใหม่มาก่อนถ้าไม่มีพี่ใหม่ก็คงไม่มีสุรีวันนี้ จริงๆก็ คือก็อยากรู้ว่าเขาจะปั้นตัวละครตัวนี้ได้ไปถึงจุดไหนก็จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
พี่ว่าล่ะคะ
ขอบคุณที่ยังเรียกว่าสาวๆนะคะ คือต้องขอบคุณพี่ป้อนนะคะพี่บอยเช่นเดียวกันที่ให้โอกาสเพราะว่าจริงๆแล้ว อยู่ในวงการเนี่ยเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแสดงละครเพลงมา 18 ปีนี่คือครั้งแรกของการได้เล่นละครยาวนะคะต้องขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณพี่ใหม่ด้วยก็ได้เริ่มกับพี่ใหม่ก็ดีใจค่ะก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยพวกเราทำกันเต็มที่ค่ะ
จะมีร้องเพลงในเรื่องนี้ไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่ผู้กำกับค่ะ
ใช่แล้วแต่ผู้กำกับ
ที่จะพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
เด็กใหม่เด็กใหม่
เชิญครับเชิญ
เด็กใหม่ เป็นไงคะน้องๆคะอันนี้เป็นละครแบบว่าละครยาว ที่แบบ มีพีเรียดแล้วก็เป็นละครรีเมคที่สร้างชื่อไว้แบบ
ครับ
นานแล้ว
ก็ ความรู้สึกคือตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้เนี่ย
ยังไม่หายตื่นเต้นเหรอ
รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ แล้วก็ได้ร่วมกับพี่ๆนักแสดงใหญ่ๆหลายท่าน แล้วก็พี่ปรางพี่ฟิล์มไม่ว่าจะเป็นพี่กัปตัน แล้วก็ทุกๆคนนะรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ เป็นละครเรื่องแรกแล้วได้ร่วมงานกับพี่ๆมากฝีมือทั้งพี่ใหม่ด้วยผู้กำกับ ครับผม
ครับผม
ซิทคอมมาพอมาเล่นเรื่องนี้
ใช่ครับก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ ที่เลือกพวกเรามาเล่นเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นละครยาวเรื่องแรกแล้วว่าปกติเล่นซิทคอมมาก็ตื่นเต้นกับบทนี้ครับเพราะว่าบทนี้ท้าทายมากสำหรับผมนะต้องขอขอบคุณจริงๆครับผม
ก็สำหรับผมก็ได้ร่วมงานกับพี่ใหม่มาแล้วเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ดีใจที่พี่ป้อนและพี่ใหม่ได้เลือกผมมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นละครพีเรียดเรื่องแรกของผมเหมือนกันก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าสนุกแน่นอนครับผมว่านะฮะเพราะดูแต่ละคนแล้วคือแบบโอ้มากฝีมือทั้งนั้นเลยพี่กัปตันนี่คือแบบ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ที่แบบผมนับถือนะครับก็สนุกแน่นอนครับ
อ่ะรุ่นใหม่ว่าไงรุ่นใหม่ว่าไง
นี่อันนี้ใหม่สุดนะนี่ใหม่สุด
อ่ะ รุ่นใหม่ว่าไง เขาถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เห็นหรือเปล่าเห็นน้องหรือเปล่า
อ่ะ
ให้
ยืนบนเก้าอี้มา
ยืน
ยืนนี่มา
ได้ไหมมา
ยืนมา น้อง
เราต้องระวัง
เอาไปเอาไป
อ่ะน้องต้นคุณน้องต้นคุณก่อน เป็นยังไงคะเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายคนเลย
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เล่นกับหลาย ๆ คนค่ะ
ใครใจดีสุดชอบคุยกับใครมากสุด
ไม่มี
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ถ่ายเหรอคะ แล้วกับน้องมารีล่ะคะ สนิทกันไหมคะ
สนิทไหมกับ
สนิทกันไหม
สนิทอ่ะถามมารีหน่อยถามมารีหน่อย น้องมารีเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
สนุกมากค่ะได้เล่นละครเรื่องแรก
ได้เล่นละครเรื่องแรกดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
ดีใจมาก
ค่ะ ได้เป็นนางเอกด้วยใช่ไหมคะเป็นนางเอกตอนแรก แม่บัวสอนอะไรไหมคะ
สอนซ้อมบท ซ้อมบท
ซ้อมบทโอ้เรียนซ้อมบทเยอะๆเลยใช่ไหมคะอ่ะฝากให้คุณผู้ชมติดตามหนูหน่อย
ฝากให้ทุกคนติดตามดีด้วยนะคะ และอย่าลืมดูละครเรื่องแรกของหนูด้วยนะคะ
อ่ะ ยังไงคะ
ครับผม
ค่ะสักนิดนึงแล้วกันค่ะเพราะว่าแฟนๆหลายคนก็รอคอยมากคนที่ชื่นชอบละครเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับครั้งนี้ที่อยากจะเห็นอะไรใหม่ๆในละครเรื่องนี้เพราะว่านักแสดงก็เซอร์ไพรส์มากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมก็ดีใจมากนะครับที่ได้นำมีโอกาสนำฟ้าเพียงดินกลับมาทำอีกครั้งนะครับก็เวอร์ชัน ครั้งที่แล้วที่ทำนะครับคนนี้ครับคนนี้ <laughs> วันนี้เขาก็ได้เปลี่ยนบทบาทนะฮะแล้วก็มากลายเป็นคนนี้แล้วก็ดีใจมากที่ร่วมงานจะได้ร่วมงานกับปรางนะครับ ตื่นเต้นครับเห็น cast แล้วก็น่าดูเลยทีเดียวครับแล้วก็ อยู่ในมือของคุณใหม่ภวัตนี่ก็โอ้โหน่าดูมากๆครับ
อันนี้คือจะเริ่มเปิดกล้องแล้วไหมคะ
อ่า
ใกล้แล้วใช่ไหมคะ
ต้นปี นี่จะขึ้นปีแล้วครับ
ต้นปีเปิดกล้องครับ
ไม่กี่อาทิตย์ก็ต้นปีแล้วครับ
ต้นปี
งั้นเดี๋ยวให้พนางฝากอีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะฝากแฟนๆที่รอคอยคู่ของเราติดตามกันหน่อยละกันละครฟ้าเพียงดิน
ครับ
พี่ปางก่อนเลยครับพี่ปางก่อนเลย
กัน
ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ พวกเราก็ตั้งใจมากๆ ปรางเองก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้เริ่มต้นกับที่นี่ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ก็ ฝากถึงละครแฟนๆช่องวันนะครับ แล้วก็แฟนๆละครฟ้าเพียงดินนะครับ ผมเชื่อว่าฟ้าเพียงดินในเวอร์ชันนี้นะครับ จะเป็นฟ้าเพียงดินอีกเวอร์ชันหนึ่งที่สนุกครบรสแล้วก็ คนดูจะชื่นชอบและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ